ครับท่านผู้ชมครับในวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับก็จะเป็นวันที่สำคัญของชาวไทยของเราครับอย่างที่ทราบกันว่าก็จะเป็นวันออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงประชามติกันนะครับเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญในส่วนของ กกต.จังหวัดขอนแก่นของเรานั้นมีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรครับวันนี้เรารับเกียรติอีกครั้งหนึ่งครับจากท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านอภินันท์จันทร์อุประนะครับท่านมาร่วมในรายการของเราในวันนี้สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณเจริญครับ
ขอบคุณมากครับท่านผู้อำนวยการครับที่มาร่วมในรายการอีสานวันนี้ของเรานะครับ
ยินดีครับ
ก็คงจะเรียนถามถึงการลงประชามติในครั้งนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงครับท่านผอ.ครับ
คือมีความสำคัญแน่นอนครับในส่วนนี้เนื่องจากว่าขณะนี้เราก็ทราบอยู่แล้วว่า รัฐธรรมนูญของเราเนี่ยยังเป็นฉบับชั่วคราวอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ทางรัฐบาลทางคสช.เองท่านก็ทำโรดแมปของท่านไว้แล้วว่ายังไงเสียก็ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญแน่นอนทีนี้การร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่ร่างเรียบร้อยแล้วฮะมีคณะ
ครับ
กรรมการร่างชุดท่านอาจารย์มีชัยเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นกระบวนการที่ถูกกำหนดไว้ใน รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวแล้วนะครับที่แก้ไขเพิ่มเติมแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยทางรัฐบาลทางคสช.นะท่านก็มองว่าถ้าสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมขึ้นมาก็จะเป็นสิ่งที่ดีถ้ารัฐธรรมนูญที่จะออกมานะครับเพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมด้วยกระบวนการที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยก็คือการทำประชามตินั่นเองนะครับในส่วนนี้ซึ่งของเราเองเนี่ยประเทศเราก็ผ่านเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อปี
ครับ ครับ ครับ
50 นะครับ
ครับ
ซึ่งเคยได้ทำประชามติมาแล้วก็ผ่านมาด้วยดีถึงแม้เราจะมีประสบการณ์น้อยเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ในโลกเราเนี่ยในประเทศที่ ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็จะมีการทำประชามติเนี่ยมากมายเพราะว่าเขาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะให้ประชาชนออกมาแสดงความคิดความเห็นนะครับแล้วก็ว่าจะเอาเรื่องนี้หรือไม่เอาเห็นชอบหรือไม่ชอบแล้วก็ ความเป็นประชามตินะมันมีความสำคัญว่าถ้าประชาชนเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบแล้วเนี่ยถ้าเห็นชอบก็สู่กระบวนการที่จะเป็นลักษณะของกฎหมายต่อไปนะครับ
ครับ
หรืออย่างเช่นรัฐธรรมนูญคราวนี้มันก็จะออกประกาศใช้ถ้าเห็นชอบถ้าไม่เห็นชอบก็ต้องมีกระบวนการใหม่ต่อไปซึ่งอย่างไรเสียก็ต้องมีรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ครับ
ครับ ครับครับท่านครับตอนนี้ทางกกต.ขอนแก่นเรามีความพร้อมแค่ไหนแล้วก็ที่ผ่านมาทำอะไรบ้างครับ
ครับตั้งแต่พอมีการที่จะให้มีการจัดลงประชามติขึ้นมาเนี่ยครับหน้าที่สำคัญที่รัฐบาลมอบให้ก็คือว่าคงไม่มีหน่วยงานใดที่จะรับผิดชอบได้ดีกว่าสำนักงานกกต.นะครับเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ทั้งการจัดการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติเนี่ย
อืม
ก็โยนภาระหน้าที่ให้เราในส่วนของกกต.การเตรียมความพร้อมเนี่ยตั้งแต่ คณะกรรมการร่างได้ส่งร่างให้กกต.เรียบร้อยมันก็เข้าสู่กระบวนการ กฎหมายหลักก็คือรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวกำหนดว่าใครมีหน้าที่อะไรกกต.มีหน้าที่อะไรก็แล้วก็ออกเป็น
ครับ
กฎหมายเรียกว่าพระราชบัญญัติประกอบพระราชบัญญัติออกเสียงประชามตินะครับซึ่งมีผลเมื่อประมาณปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็กำหนดหลักเกณฑ์อำนาจหน้าที่ว่าใครทำอะไรบ้างในส่วนใดบ้างซึ่งหน้าที่หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ กกต.นะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่ก็มีหน้าที่มีบทบาทอีกอันหนึ่งซึ่งอาจจะ
อืม
ไปเป็นของกรรมการร่างโดยเฉพาะก็คือว่าการอธิบายร่างต่างๆเนี่ยท่านก็จะเป็นหน้าที่ของท่านส่วนท่านจะใช้ใครในปัจจุบันก็คือว่ากระทรวงมหาดไทยท่านก็ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วนะครับว่าจะจ้างวิทยากรครูกครูขอซึ่งดำเนินการสู่พื้นที่ในการที่อธิบายให้ประชาชนให้มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงได้รู้ว่า
อืม ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญเนื้อในทั้งหมดเนี่ยมันมีอย่างไรมีประเด็นสำคัญสำคัญอย่างไรซึ่งตัวนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการร่างส่วนกกต.เองก็มีหน้าที่สำคัญในการที่จะ พิมพ์เอกสาร ตัวร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับที่ท่านกรรมการร่างเนี่ยได้ร่างไปนะครับแล้วก็ท่านมีฉบับที่เป็นฉบับย่อฉบับที่เป็นกราฟิกของท่านอีกแล้วก็ประเด็นคำถามเหตุผลหลักการเหตุผลของสภานิติบัญญัติที่ท่านได้บอกว่ามีคำถามเพิ่มเนี่ยเพราะเหตุไรก็ส่งเรามีหน้าที่จัดพิมพ์ไป
อืม อันนี้ทางกกตจัดพิมพ์ใช่ไหมฮะ
ครับจัดพิมพ์แล้วก็ดำเนินการร่วมกับไปรษณีย์เนี่ยส่งให้ส่วนราชการต่างๆไม่ได้ส่งถึงครัวเรือนนะครับเนื่องจากว่าในคราวนี้เนี่ยก็จัดพิมพ์เพียงทั้งหมดเนี่ย1 ล้านชุดเอง
ส่งไปส่วนราชการเหรอ
ส่วนราชการสื่อมวลชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านเหล่านี้นะครับหรือว่าสถานศึกษาต่างๆเนี่ย
ครับ
เบ็ดเสร็จก็ประมาณสักเกือบล้านแต่ว่าก็มีสำรองที่สำนักงานกกต.กลางด้วยที่สำนักงานกกต.จังหวัดด้วยในส่วนนี้นะนิดหน่อยไม่มากแต่ว่าประมาณส่งไปเนี่ยแล้วก็ให้ทางกรรมการร่างสภานิติบัญญัติด้วยประมาณสัก100,000
อืม
ชุดนี้นะครับเพื่อท่านจะไปใช้ประโยชน์ในการอบรมให้ความรู้ของท่านด้วยมาถึงบทบาทของกกต.เนี่ยที่นำสู่การเตรียมการของแต่ละจังหวัดนะหลังจาก
ครับ
กฎหมายมีผลบังคับใช้แล้วหลักการหลักเกณฑ์วิธีการที่จะในการออกเสียงในการไปหย่อนบัตรลงคะแนนเนี่ยก็เป็นหน้าที่โดยตรงของกกต.อยู่แล้วนะครับแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะสำนักงานกกต.ขอนแก่นเนี่ยก็เตรียมความพร้อมในเรื่องขององค์ประกอบในการเตรียมการจัดการอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเราก็ทราบแล้วว่ากฎหมายเขา
ครับ อืม
ให้เราว่ามีโครงสร้างในลักษณะอย่างนี้นะครับมีกกต.เขตตอนนี้ก็มีกกต.เขตเรียบร้อยแล้ว5ท่านนะครับแล้วก็บริหารในลักษณะของอนุกรรมการประจำอำเภอทุกอำเภอท่านในอำเภอท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ให้ความร่วมมือในการที่จะมาช่วยเราช่วยเหลือเราแล้วก็มีเจ้าที่ผู้รับผิดชอบไปจนถึงหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือกรรมการประจำหน่วย
ครับ
ก็จะมีหน่วยละประมาณ5คนกรรมการประจำหน่วยมีผู้อำนวยการบวกเจ้าที่รปภ.รวมแล้วเบ็ดเสร็จก็ประมาณ8คนนะครับในส่วนนี้ในการจัดการในวันที่7ให้เรียบร้อยซึ่ง บุคลากรเหล่านี้ก็จะต้องผ่านการฝึกอบรมการอะไรก่อนเป็นทุกครั้งไป
หน่วยที่จะไปลงประชามติคือหน่วยเลือกตั้งเดิมไหมครับ
ก็
อย่างนั้นไหมฮะ
จะเป็นหน่วยเลือกตั้งเดิมนอกจากว่าบางจังหวัดจะมีการเพิ่มขึ้นมาของขอนแก่นก็
อ๋อ
2,775 เดิมก็เพิ่มมาอีกหน่วยหนึ่งเป็น 2,776 หน่วย
ครับ
นะครับในส่วนนี้เราก็เตรียมความพร้อมในเรื่องคนทีนี้ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เนี่ยขณะนี้ส่วนกลางก็จัดสรรงบประมาณในระดับหนึ่งนะเราก็มีการเตรียมความพร้อมที่จะจัดหาก็คือเครื่องมือของใช้อะไรในหน่วยพวกนี้นะฮะในต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่จะให้คนไปใช้นะครับในส่วนนี้แล้วก็ในเรื่องของแผนการดำเนินการกฎหมายกำหนดว่ายังไงเนี่ยก็มีการเตรียมพร้อมเพื่อให้บุคลากรของเราผู้ช่วยงานของเราอนุอำเภอไปจัดการเพราะว่ากฎหมายจะกำหนดไว้ชัดเจนว่า
ครับ อืม
สิ่งนี้จะต้องทำภายในกี่วัน
อืม
ภายใน20วันเนี่ยก่อนวันออกเสียงจะต้องทำอะไรบ้างประกาศหน่วยประกาศคนขึ้นมาเหล่านี้นะครับแล้วก็ภายใน15วันจะต้องส่งเอกสารอะไรให้เจ้าบ้านบ้างอะไรแบบนี้ก็เตรียมความพร้อมในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ
งบประมาณต่างๆตอนนี้ก็ทยอยลงมาในส่วนจากส่วนกลางก็ถึงแต่ละจังหวัดเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นงบประชาสัมพันธ์ถึงแม้จะไม่มาก
ครับ
ตอนนี้เราก็พยายามจัดในส่วนนี้แล้วใช้ ความละเอียดละออในการใช้ให้คุ้มประโยชน์มากที่สุดนะครับเพราะว่างบประมาณตอนนี้ก็มาจากภาษีของพวกเรากันทั้งนั้นนะครับในส่วนนี้ก็ต้องใช้ให้คุ้มแต่ว่าอย่างไรเสียดูเหมือนว่าจำนวนเงินจะมันเป็นจำนวนมาก 2,300 ล้านก็บวกกับหน่วยข้างเคียงที่ใช้ด้วยเนี่ยก็อีก400 ล้านรวมประมาณ 2,700 ล้านเนี่ย
ครับ
ก็แต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็นค่าตอบแทนของบุคลากร
อืม
ที่เจ้าหน้าที่ในหน่วยนะครับพันกว่าล้านแล้วการพิมพ์บัตรการพิมพ์เอกสารต่างๆก็รวมนี้ในส่วนของประชาสัมพันธ์อะไรเองก็ไม่ได้มากมาย
ครับ
ก็เลยอาจจะต้องใช้ความร่วมไม้ร่วมมือในส่วนของแต่ละจังหวัดภาคประชารัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านี้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็มีนโยบายว่าทุกส่วนราชการเราก็ควรจะปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีที่ได้ให้เมื่อวันที่5
ครับ
เมษายนว่าเราร่วมไม้ร่วมมือกันนะในเรื่องนี้ในส่วนนี้นะครับ
อืม
มันจะได้ทำให้การออกเสียงประชามติคราวนี้ได้คึกคักขึ้น เพราะว่าก็ทุกคนก็เกรงว่าเอ๊ะมันไม่ใช่การเลือกตั้งที่มีปัจจัยอื่นเข้ามาช่วยเหลือด้วยเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะทำให้ซบเซาหรือเปล่าเหมือนปี 50 หรือเปล่าแต่ว่าในส่วนนี้เราก็ต้องพยายามในส่วนของภาครัฐเองช่วยกันคนละไม้คนละมือครับในส่วนนี้ครับ
อา ครับ ท่านครับปฏิทินการดำเนินการจากนี้ไปจนถึงวันลงประชามติมียังไงบ้างครับ
ครับ ปฏิทินสำคัญตอนนี้เราบุคลากรก็แต่งตั้งเรียบร้อยแล้วในส่วนของอนุอำเภอนะครับท่านเมื่อพรุ่งนี้เนี่ยทางสำนักงานกกต.ขอนแก่นก็จะมีการประชุมชี้แจงท่านอนุอำเภอท่านนายอำเภอทั้งหมดนะครับประมาณ130 คนบวกกับเจ้าที่สำนักทะเบียนต่างๆเนี่ยที่จะต้อง ผลิต ในส่วนของเอกสารที่สำคัญออกมาไม่ว่าจะเป็นบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดนะฮะจะต้องผลิตก่อน ไปปิดที่หน้าหน่วยเนี่ยนะครับก่อนวันออกเสียงไม่น้อยกว่า 20 วันนะครับในส่วนนี้เราก็เตรียมความพร้อมเราประชุมชี้แจงการเตรียมพร้อมเหล่านี้ก็เป็นถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นประจำงานประจำเพราะว่าเรามีมืออาชีพอย่างทางกรมการปกครองนะครับมีสำนักทะเบียนเนี่ยท่านช่วยดูแลแล้วในส่วนอื่นที่จะต้องเตรียมการเช่นการเอกสารที่จะต้องส่งถึงเจ้าบ้านซึ่งให้รู้ว่า ท่านเนี่ยอยู่ที่หน่วยไหนลำดับที่เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งแต่ว่าก็จะมีของกกต.ก็จะพิมพ์ในลักษณะเอกสารเรียกว่า booklet นะครับเป็นภาษาฝรั่งว่า booklet หรือว่าเป็นจุลสารออกเสียงตัวนี้ก็จะมีเป็นคำแนะนำในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงนอกจากนั้นก็เป็น ข้อความย่อๆที่สรุปเนื้อหาสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญที่ท่านกรธ.ท่านได้ กรุณาเขียนไว้ในนี้แล้วก็ของสภานิติบัญญัติก็เขียนสรุปสั้นๆตัวนี้จะแจกจะมอบให้ทุกครัวเรือน
อันนี้
ของขอนแก่นก็
ครับ
ครับคือ17 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศเนี่ยจะได้รับตัวนี้นะครับเป็นสรุปย่อสั้นๆก่อนวันออกเสียงประมาณสัก15 วันก็จะได้รับไปรษณีย์ก็จะทำหน้าที่รวมกับเอกสารเรียกว่าเอกสารแจกเจ้าบ้านนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสรุปย่ออีกอันหนึ่งที่เราทำขึ้น
อ๋อ อันนี้ ทุกครัวเรือนจะได้อ่านทุกคน
จะได้รับครับจะได้รับ
อ๋อ
ของเราก็ประมาณ 500,000 กว่าครัวเรือนของขอนแก่นนะครับบวกกับเอกสารแจกเจ้าบ้านซึ่งสำนักทะเบียนก็จะพิมพ์อยู่แล้วว่า
ครับ อืม
ท่านเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ลำดับที่เท่าไหร่หน่วยไหนนะครับในส่วนนี้เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับในส่วนนี้
ครับ เอาเป็นว่าสำหรับพี่น้องประชาชนได้อ่านแน่นอน
ได้อ่านครับในตัวนี้ครับครับ
ได้ศึกษาแน่นอน ก่อนที่จะไปถึงวันลงประชามติ
ครับแล้วก็ดีด้วยซ้ำว่ามันเป็นฉบับย่อซึ่งไม่ได้ซับซ้อนมาก
นะ ครับ
นอกเหนือจากเอกสารที่เราส่งทางไปรษณีย์ไปด้วยก็มีฉบับย่อ
อืม
ของกรธ.ท่านอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ครับ
อืม ท่านครับในกรณีสมมุติว่าในวันลงประชามติเนี่ยถ้าเกิดเรามีธุระเราไปลงไม่ได้เราจะต้องทำไงมีกรณีแบบนี้
ถามว่าในส่วนนี้มันจะไปเหมือนกับการเลือกตั้งระดับชาติไหมว่าจะเสียสิทธิ์อะไรไหมคราวนี้กฎหมายไม่กำหนดให้กระทบว่าไปเสียสิทธิ์ในส่วนนี้นะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราอย่างไรเสียเนี่ยในส่วนของการออกเสียงการเตรียมการของกกต.นะครับการของงบประมาณมาเนี่ยการใช้งบประมาณเราไม่ได้ตั้งหวังว่าจะให้คนแค่
อ่า เออเหมือนการเลือกตั้งไหม ครับ เออ
70 80 หรือ 50% ไปใช้สิทธิ์เราเตรียมไว้คนทั้ง 100% เราพิมพ์บัญชีรายชื่อก็ต้อง 100% ของผู้มีสิทธิ์ 50 ล้านคนเศษเราพิมพ์บัตรก็ต้องทั้ง 100% ในส่วนนี้นะครับเตรียมฉะนั้นคนที่ติดธุระหรือว่ารู้ว่าตัวเองจะไม่อยู่ในพื้นที่ก็เรามีวิธีการอำนวยความสะดวกก็คือว่าการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์นอกเขตจังหวัดหรือว่าท่านทราบว่าท่านจะไปอยู่กรุงเทพ
เออ
ในช่วงวันที่ 5 6 7 8 อะไรทำนองนี้ครับสิงหาคมยังไงก็ไม่ได้กลับมาพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ อืม
ก็ลงทะเบียนซะในขณะนี้ก่อนถ้าทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ก่อนวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับยังมีพอมีเวลาอยู่แต่ว่าถ้าไปที่สำนักทะเบียนก็ถึงวันที่
ครับ
7 กรกฎาคมก็ไปกรอกข้อความเอาเอกสารเอาสำเนาบัตรไปกรอกยื่นกรอกท่านทะเบียนท่านก็จะแล้วก็ประสงค์ว่าจะไปลงที่ไหนก็
ครับ
ก็จะไปใช้สิทธิ์ที่นั่นได้เลยนะครับก็เช่นเดียวกันคนที่อื่นที่มาทำงานมา ทำธุรกิจที่ขอนแก่นก็เหมือนกันนะครับถ้าอยากจะไม่ได้กลับไปบ้านก็มาใช้สิทธิ์ที่นี่ที่ขอนแก่นก็ลงทะเบียนก่อน
ครับ อืม นี่ก็ถือว่าเป็นการลงนอกเขตใช่ไหมฮะ
นะครับเดี๋ยวนี้สะดวกครับ ครับนอกเขตจังหวัดสถานที่ก็จะใช้สิทธิ์ในวันที่7
นอกเขตจังหวัด
สิงหาเหมือนกันแต่ว่าของขอนแก่นเนี่ยก็จะเป็นบริเวณหน้าศาลากลางครับบริเวณใกล้ๆหน้าพระบรมรูปนะครับ
อืม ครับ
หน้าศาลากลางหลังใหม่เรานะครับ
ก็จะใช้หน้าศาลากลางทุกครั้งนะที่สังเกตดูนอกเขตจังหวัด
ครับครับ ตอนนี้มีคนลงทะเบียนแล้วคร่าวๆนะครับคนที่อื่นที่มาอยู่ขอนแก่นแล้วไม่ใช่คนขอนแก่นประมาณสัก600กว่าคนก็ถือว่ายังไม่มากนะ
เอ๊ะไม่มากนะฮะ
ไม่มากนะก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้นั่นให้มากขึ้น
ครับ
ในส่วนของคนขอนแก่นเอง ที่ไปใช้สิทธิ์ที่จังหวัดอื่นเนี่ยรวมๆกันก็ประมาณ1,000 เศษนะครับในส่วนนี้ก็เราคาดหวังว่าจะมีคนมาลงทะเบียนเยอะแต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่มากเท่าไหร่ครับ
ครับ อืม การลงประชามติในครั้งนี้เนี่ยแตกต่างจากการเลือกตั้งทั่วไปยังไงครับท่านครับ
มันก็มีในส่วนของความแตกต่างและมีข้อดีข้อเด่นของมันสัก 5-6 เรื่องนะครับในส่วนนี้ว่า
ครับ
ใกล้ๆว่าอันแรกล่ะผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยจะมีอายุที่ขยายออกไปว่า18ปีเนี่ยนับถึงวันออกเสียงเลยก็จะมีผู้มีสิทธิ์มีวัยรุ่นพวก
อืม
ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เนี่ยนับยาวไปอีกเขา18ปีจนถึงวันออกเสียงละอันที่2ในส่วนของการอำนวยความสะดวกเนี่ยเราก็มีแอปพลิเคชันในส่วนนี้ที่ช่วยให้ท่านอำนวยความสะดวกว่า มีดาวเหนือมีฉลาดรู้ท่านอยากจะเรียนรู้ เรื่องรัฐธรรมนูญ ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเหล่านี้ถ้าฉลาดรู้ก็จะปรากฏในเรื่องของ
ครับ
เนื้อหารัฐธรรมนูญทั้งหมดเลยทั้งฉบับ
อืม
ครบฉบับย่อ
อ่านจากมือถือได้เลย
อ่านจากมือถือขอให้ท่านดาวน์โหลดเข้าไปง่ายๆแล้วก็ในส่วนของดาวเหนือก็หมายถึงนำทางท่านไปหาหน่วยนะครับก็จะลิงก์กับ
โอ้สะดวกสบายมาก
Google Earth เนี่ยท่านกดเลข13หลักเข้าไปท่านก็จะเห็นว่าท่านอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่หน่วยที่เท่าไหร่แล้วก็สถานที่ออกเสียงท่านอยู่ตรงไหนก็เป็นสถานที่เดิมนะครับที่ท่านมีสิทธิ์อยู่ในหมู่บ้านนั้นนะครับอยู่ในชุมชนนั้นครับนี่ก็เป็นการอำนวยความสะดวกผู้เฒ่าผู้แก่และกรมพิการเราก็พยายามอำนวยความสะดวกว่า
อืม ครับ ครับ
ของเราเนี่ยในต่างจังหวัดตอนนี้สำรวจแล้วก็อาจจะไม่มีเรากะวางแผนว่าจะจัดสถานที่หน่วยพิเศษเรียกว่าหน่วยพิเศษแล้วกันนะฮะ
อืม
สำหรับผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยแต่ว่าคงน่าจะไปจัดได้ที่กรุงเทพเช่น บ้านคนชราอะไรแบบนี้ท่านไม่ต้องออกมาก็จะไปจัดหน่วยที่นั่นนะครับแต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยก็เนื่องจากว่ากระจัดกระจายเราต้องการจะจัดคนสัก100
อ๋อ
คนแต่ว่าก็สำรวจแล้วท่านสะดวกว่าท่านจะไปใช้ใกล้บ้านก็สะดวกกว่านะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราอำนวยความสะดวกมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะนอกจากแอปพลิเคชันแล้วก็สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้
ครับ
การ ลงทะเบียนนอกเขตจังหวัดก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ ว่าเราไม่ต้องกลับบ้านแล้วครับเราไปลงทะเบียนแล้วไปใช้สิทธิ์ที่นู่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเสียค่ารถค่าลาเข้ามานะครับแต่ว่าสิ่งที่ใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยคราวนี้ก็อาจจะเห็นเพิ่มขึ้นบ้างอาจจะเห็นรูปร่างของหีบที่เป็นหีบพลาสติกแต่ว่าก็ไม่ได้เต็มทุกหน่วยนะครับ
อืม ครับ อันนี้ถือว่าเป็นของใหม่เลยใช่ไหม
ครับของใหม่ครับเป็นหีบพลาสติกเห็นโปร่งใสหมดก็เป็นหีบแล้วก็จะมีความทนทานจะใช้ได้นานอีกอันนึงลักษณะของบัตรออกเสียงเนี่ยก็จะเป็นบัตรเดียวแต่ว่าให้คำถามคราวนี้เนี่ยก็จะมี2คำถามอย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับว่าคำถามแรกเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
เป็นท่านจะเห็นชอบในรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือไม่
อืม
แล้วก็มีคำถามพ่วงอีกอันซึ่งทางสภานิติบัญญัติท่านได้ถามขึ้นมาว่าสรุปง่ายๆว่าในคราวต่อไปในระยะแรกเนี่ยท่านอยากให้สวหรือสภา รัฐสภารวมสวสสนะครับเป็นผู้โหวตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เลือกนายกรัฐมนตรีด้วยได้หรือไม่อะไรแบบนี้
อืม นี่เป็นคำถามที่สอง
ครับคำถามที่2เป็นภาษาพื้นๆหน่อยแล้วกันนะฮะแต่ถ้าภาษากฎหมายมันก็จะละเอียดแล้วอ่านแล้วอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับท่านของใหม่อีกอันหนึ่งอายุของผู้มีสิทธิ์
ในที่กล่าวไปแล้วไงฮะก็ 18ปีนับจนถึง
อ่า ครับ 18 ปี นับถึง
วันออกเสียง
วันออกเสียงเลย
ฮะ
นี่ก็ถือว่าเป็น
ครับ
คือของเดิมมันคือต้องถึง
นับถึงวันที่31ธันวาของปีก่อนที่จะมีการออกเสียงนี่แหละครับก็จะเป็นธรรมเนียมเก่าๆเดิมๆ
อ่า ครับ เวลาในการไปลงประชามติตั้งแต่
เวลานี่ก็ เพิ่มเข้ามาจะเป็น 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
ครับ
แต่ละในหน่วยท่านก็จะไปพบอีกอันหนึ่งว่าคราวนี้เนี่ยท่านจะต้อง พกนิ้วโป้งไว้แล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากได้บัตรไปแล้วเนี่ย กรรมการก็จะให้ท่านแปะโป้งนะครับไปพิมพ์ลายนิ้วมือบนต้นขั้วบัตรไม่ได้เซ็นชื่อเหมือนเก่าแล้วแต่การเซ็นชื่อเนี่ยไปเซ็นในบัญชีผู้มีสิทธิ์อยู่นะครับก็จะแปลว่าแต่ว่าไปพิมพ์ภายลายนิ้วมืออาจจะนั่นนิดหน่อยก็ขอความอนุเคราะห์ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับในส่วนนี้บัตรมีใบเดียวนะครับ
ครับ อืม ครับ
มีการแปะโป้งของผู้มีสิทธิ์ทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะฮะเป็นพิมพ์ลายนิ้วมือทุกคนนะครับในส่วนนี้แล้วก็พอหลังจาก
อ๋อครับ ครับ
16 นาฬิกาก็จะมีการนับคะแนนใหม่อีกอันคือว่าจะมีการรายงานผลเรียกว่าภาษาฝรั่งเป็นแอปพลิเคชันหน่อยแล้วกันนะฮะ Rapid Report หมายถึงการรายงานอย่างด่วนเนี่ยก็เราจะมอบหมายให้ท่านผู้อำนวยการหน่วยเป็นคุณครูหรือว่ากรรมการหน่วยท่านอื่นก็ได้ที่มีโทรศัพท์
ครับ
สมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ลงแอปพลิเคชันก็รายงานว่าคะแนนหลังจากนับคะแนนเสร็จเนี่ยก็กดรายงานมาที่อำเภอก็รายงานที่พอครบ 95% ของหน่วยทั้งหมดนะครับในส่วนนี้สมมุติว่าเรามี 90,000 หน่วย 90,000 หน่วยเศษของทั่วประเทศเนี่ย เรามาสัก 95% เราก็จะหยุดไม่ต้องรายงานแล้วก็จะรายงานแบบไม่เป็นทางการว่า
อืม
ประเด็นที่1เห็นชอบไม่เห็นชอบโดยนั่นเท่าไหร่ประเด็นที่2เห็นชอบไม่ชอบเท่าไหร่เป็นการรายงานแบบไม่เป็นทางการนะครับ
ไม่ได้เป็นทางการครับ
ว่าจะให้ท่านทราบแค่ประมาณ 95% ก็นี่เป็นเรื่องใหม่ที่ให้มีการรายงานเมื่อก่อนก็อาจจะใช้ทาง
อืม
ในการเลือกตั้งก็อยากจะใช้ท่านรปภ.วิทยุอะไรกัน
ใช่ อืมใช่ๆครับ
ก็เป็นไอ้นั้นแบบไม่เป็นทางการคราวนี้ก็จะเขียนไว้ในระเบียบเลย
อา
ว่าให้เพิ่มเติมขึ้นมาครับในส่วนนี้
ครับ ในเรื่องของการระวังเรื่องการทำผิดกฎหมายนะครับท่านครับมียังไงที่จะบอกบ้าง
ก็ ในพระบัญญัติออกเสียงประชามติเนี่ยก็เขียนบทบัญญัติแต่ว่าก็เอาบทบัญญัติเดิมๆมาก็อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของการก่อความวุ่นวายแค่นั้นเองแต่ว่าก็ไม่ต้องตกใจอะไรมากเพราะว่าถ้าเรา
อ๋อ ครับ
พฤติกรรมปกติไปเนี่ยเราก็คงไม่ได้ถึงขั้นกระทำผิดเดิมๆก็คือในส่วนของเอาละ ความผิดในหน่วยเนี่ยเวลาท่านไปท่านก็เวลานั้นก็อย่าไปพลั้งเผลอไปฉีกบัตรนะครับในส่วนนี้ก็มีบทลงโทษอยู่การกระทำผิดในหน่วยก็เช่นว่าอย่าไปถ่ายอย่าไปเอากล้องสมาร์ทโฟนลงทะเบียนแล้วอยากจะมีประสบการณ์ไปถ่ายไม่ได้ครับเป็นการกระทำผิดกฎหมายหรือไป
อันนี้ไม่ได้
ก่อความวุ่นวายในหน่วยอะไรแบบนี้อาจจะหลงลืมดื่มสุราแล้วไปต่อแย่ก็อาจจะเป็นบทความผิดด้วยนะครับในส่วนนี้ครับ
ครับ ครับ เนื่องจากว่าเวลาของเรามีจำกัดเหลือเกินให้ท่านฝากสั้นๆครับท่านครับตอนท้าย
ครับ ครับคราวนี้เป็นประสบการณ์ใหม่วันนี้นะครับวันที่23เนี่ยอังกฤษเขายังมีลงประชามติของในส่วนของเขาเองว่าเขาจะออกจากจะอยู่จาก
เออ
EU หรือไม่
ครับ
ของเราก็มาสร้างประสบการณ์ด้วยกันนะครับในส่วนนี้ครับเพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้ทำบ่อยในเรื่องนี้ประสบการณ์เรื่องนี้เป็นการใช้อำนาจอธิปไตยโดยตรงว่าท่านเนี่ย จิตวิญญาณของท่านเนี่ยหรืออำนาจอธิปไตยของท่านเนี่ยท่านจะมีความเห็นยังไงท่านก็ขอไปเข้าคูหานะครับในส่วนนี้ขอนแก่นเองแล้วก็เชิญชวน
ครับ
สักเราเป็นลูกคูณอยู่แล้วครับ
อืม
background หลังในดอกคูณของเราสักล้านดอกนะครับมาใช้สิทธิ์กันสัก
เออ ครับ
เกือบ 80% แล้วครับขอเชิญชวนด้วยนะครับในส่วนนี้ครับขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้รายการอีสานวันนี้ของเราต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านอภินันท์จันทุปรัตน์นะครับที่มาร่วมในรายการขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
ครับและวันนี้รายการอีสานวันนี้ผมเจริญเพ็งเมืองผู้ดำเนินรายการพร้อมผู้ร่วมรายการครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ